สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พายุ เข้านะครับแล้วก็ฝนตกชุกมากเลยนะครับ ฝนกับอโกลนีมานี่เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยถูกกันนะครับ ฝนถ้าตกแป๊บๆแล้วก็หายไปหลายๆวันเนี่ยไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าตกชุกๆแบบนี้นะครับตกทุกวันนี่อโกลนีมานะครับเหลืองเลยนะครับ อันนี้เป็นเกล็ดมรกตนะครับ เจอสถานการณ์น้ำเข้าไปนะครับ เหลืองไปเลย หน้าฝนนี่ก็เป็นหน้าที่ให้ทั้งความชุ่มชื้นและก็ เป็นหน้าที่โรคพืชกระจายตัวได้ดีนะครับ เป็นช่วงที่ สภาพแวดล้อมเหมาะสมทั้งกับโรคพืชนะครับความชื้นนะครับอากาศร้อนชื้น ทั้งแมลงทั้งโรคลงนะครับ ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงต้นไม้นะครับถ้าไม่มีที่เก็บเข้าร่มนะครับช่วงฝนตกชุกๆดิ อย่างน้อยนะครับควรจะ ทำที่ตั้งยกพื้นให้เขานะครับอย่าไปวางที่พื้นนะครับอย่างน้อย การวางขึ้นมาอีกระดับหนึ่งสูงขึ้นมานี่จะช่วยให้การระบายน้ำดีกว่าการวางที่พื้นดินนะครับ ขนาดพวกที่ทนนะครับพวก หยกกาญจนาพวกมุกเลี่ยมทองนะครับก็ออกอาการนะครับ ทั้งโรคแมลงลงเลยนะครับช่วงนี้ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาจัดการก็ตัดใบเหลืองใบ เสียทิ้งนะครับ โรคพืชไม่เหมือนโรคคนนะครับ พืชที่เกิดโรคแล้วนะครับ ส่วนของเขาที่เสียหายนะครับจะไม่สามารถกลับเป็นเหมือนเดิมได้นะครับ เราต้องตัดทิ้งนะครับแล้วก็ให้ เขาเจริญเติบโตส่วนใหม่มาทดแทนนะครับ ถ้าใบเป็นโรคนี่เราไม่สามารถจะเก็บไว้นะครับ แล้วให้มันกลับมาดีได้นะครับ ทางที่ดีก็คือตัดออกนะครับตัดทิ้งนะครับ แล้วนำไปทิ้งซะนะครับไกลๆจาก พืชของเรานะครับ โรคคนนี่รักษาก็ยังกลับมาได้นะครับแต่โรคพืชนี่ ส่วนที่เสียนี่ ทิ้งอย่างเดียวครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะครับรู้กันนะครับ ในน้ำฝนมีธาตุไนโตรเจนนะครับ ธาตุไนโตรเจนนี่ก็จะช่วยให้พืชเขียวนะครับ แต่ถ้ามันเยอะเกินไปนะครับ ไนโตรเจนก็ทำให้พืชอ่อนแอได้นะครับ ทำให้พืชฉ่ำน้ำทำให้พืชอวบเกินไปนะครับ เชื้อโรคเข้าง่ายก็โดนโรคทำลายโดนแมลงทำลายง่ายด้วยนะครับ ถ้าช่วงฝนตกหลายๆวันนะครับ เพื่อนๆมีพื้นที่ยกต้นไม้อโกลนีมาไปเก็บในร่มได้ก็จะดีมากนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือว่า เราต้องหาอะไรมารองนะครับ ให้ขึ้นจากพื้นนะครับ ยกเขาสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ถ้าน้ำระบายช้าก็รากเสียเน่า ไม่ตายก็ใบร่วงนะครับ ก็เป็นประสบการณ์เป็นเกร็ดเล็กน้อยนะครับ วันนี้ก็อโกลนีมากับฝนนะครับ ไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ